เปิดเผยความจริง ไทยจะขยับกี่โมงในการปราบสแกมเมอร์ คำถามที่ทำให้คนไทยร้อนแรงและเกิดความแตกต่างในมุมมอง การประชุมคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือ บอร์ดปราบสแกมเมอร์ ที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจมากจากหลายภาคส่วน พร้อมกับคำถามที่กำลังเป็นที่สงสัยว่ามีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มสแกมเมอร์หรือไม่ การนั่งประธานบอร์ดปราบสแกมเมอร์ของนายกอนุทิน ชาญวีรกูล เป็นที่คาดหวังว่าจะมีการเปิดเผยความจริงและแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ แต่ที่น่าสนใจคือการขยับตัวของไทยในเรื่องนี้มีความต่างจากเกาหลีใต้ ที่เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดว่ามีการเดินหน้า และร่วมมือกันอย่างจริงจังทำให้เราได้เห็นความต่างระหว่างการจัดการปราบสแกมเมอร์ของสองประเทศ เมื่อเกาหลีใต้เกิดปัญหาการหลอกลวงคนเกาหลีใต้ไปทำงานกับแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชาทีมงานของเกาหลีใต้ได้เดินทางไปกัมพูชาเพื่อหารือและขอความร่วมมือในการติดตามความจริง ซึ่งเป็นการเดินหน้าที่ชัดเจนและได้รับความสนใจจากโลกไปทำให้เราได้เห็นความสำคัญของการร่วมมือและเดินหน้าในการปราบปรามปัญหาเช่นนี้ แต่สำหรับไทยการปราบสแกมเมอร์เป็นเรื่องที่ยากที่จะทำได้ในเมื่อเป็นพื้นที่อธิปไตยของกัมพูชาทำให้ไทยต้องเตรียมตัวและมีการประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆอย่างมีระบบ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายในการทำ นายพลโทพงศกรรอดชมพูอดีต รองเลขาธิการสมช และปัจจุบันเป็นอนุกรรมาธิการศึกษากฎหมายด้านความมั่นคงมีความคิดเห็นว่าไทยควรเปิดเกมรุกและแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนในการต่อต้านและปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ โดยเฉพาะในเวลาที่กัมพูชากำลังถูกโลกปิดล้อม ซึ่งจะช่วยให้ไทยได้รับความสนใจและสนับสนุนมากขึ้น แต่ที่น่าสงสัยคือมีกระแสข่าวจากเกาหลีใต้ว่ามีรายชื่อนักการเมืองไทยเข้าไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มสแกมเมอร์ทำให้เกิดความสงสัยว่ามีคนระดับสูงเข้าไปเกี่ยวพันในเรื่องนี้หรือไม่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาเป็นเรื่องที่น่าสนใจและต้องสืบค้นอย่างละเอียด พลโทพงศกรกล่าวว่าอาจจะมีคนไทยหลายกลุ่มอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนทำธุรกิจในกัมพูชาแต่ไม่ใช่เฉพาะคนในเครื่องแบบหรือฝ่ายการเมือง เพราะอาจมีกลุ่มย่อยที่เกี่ยวข้องอยู่ด้วย ซึ่งถ้าสืบสวนละเอียดอาจจะไม่ได้ตัดตอนไปถึงตัวใหญ่ การแสดงออกถึงจุดยืนและเดินหน้าปราบปรามเอาจริงจะช่วยให้ไทยได้รับความสนใจและสนับสนุนมากขึ้น ทั้งในระดับโลกและภายในประเทศ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการปราบปรามปัญหาของสังคม แต่คำถามที่ยังคงอยู่คือจะมีการเปิดเผยความจริงจากบอร์ดปราบสแกมเมอร์หรือไม่การนี้จะทำให้เราได้เห็นความสำคัญของการร่วมมือและเดินหน้าในการปราบปรามปัญหาเช่นนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างความมั่นคงและความเชื่อมั่นในสังคม ความคิดเห็นของคุณอย่างไร คิดว่าจะมีการเปิดเผยความจริงจากบอร์ดปราบสแกมเมอร์หรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ในไทย ช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณในการแก้ไขปัญหาเช่นนี้ได้ที่นี่